คุณเคยได้ยินคำว่า misogynist หรือไม่ เพราะว่าจริงๆ แล้ว misogynist นั้นอาจจะอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คุณคิด หรือไม่ก็เป็นตัวเราเองที่เป็น misogynist ซะเอง
Misogynist คืออะไร ความหมายของ misogynist นั้น หมายถึง บุคคลที่มีความเกลียดชัง ความรู้สึกอคติ หรือมีความไม่ชอบผู้หญิง และเชื่อว่าผู้หญิงไม่ดีเท่าผู้ชาย โดยชุดความคิดนี้มีชื่อเรียกว่า misogyny
ลักษณะของ misogynist นั้นยากที่จะสังเกตได้ด้วยตาเปล่า เนื่องจากพวกเขาก็มีลักษณะภายนอกเหมือนกับคนทั่วไปที่อยู่รอบๆตัวเรา แต่เมื่อพวกเขาถูกกระตุ้นด้วยเหตุการณ์บางอย่างที่นำมาสู่ความเกลียดชังผู้หญิงแล้ว ลักษณะเหล่านี้ก็จะมีความเด่นชัดมากขึ้น
โดย misogynist มักจะแสดงพฤติกรรมก้าวร้าว และเลือกปฏิบัติต่อผู้หญิงเท่านั้น รวมถึงยังชอบวิพากษ์วิจารณ์ผู้หญิงในทางลบ ไม่ว่าจะเป็นการตำหนิในเรื่องงาน ตลอดจนเรื่องส่วนตัวต่างๆ อีกทั้งพวกเขาจะรู้สึกแย่ หมั่นไส้ และพยายามจะท้าทายหรือข่มทัพ เมื่อเห็นผู้หญิงที่เจริญก้าวหน้ากว่าในทางสังคมหรือทางอาชีพ โดยผู้ชายที่มีลักษณะความเป็น misogynist สูง มักจะมีการแสดงออกในความสัมพันธ์ดังนี้ พวกเขาจะเริ่มเข้าหาผู้หญิงที่สนใจด้วยท่าทางที่มีเสน่ห์ในช่วงแรก และเมื่อเป้าหมายตกหลุมรักเข้าแล้ว พวกเขาก็จะเปลี่ยนไปกลายเป็นคนละคนในภายหลัง โดยพวกเขาจะมีลักษณะชอบบงการ หยาบคาย เอาแต่ใจตัวเอง และมักเป็นผู้รับอยู่เพียงผู้เดียวในความสัมพันธ์ บ่อยครั้งที่เขาจะหายไปโดยที่ยังไม่ยุติความสัมพันธ์ และก็กลับมาด้วยคำอธิบายที่เจ้าเล่ห์ เพื่อโน้มน้าวให้คนให้อภัยเขา และก็ตกอยู่ในวงจรนี้ต่อไป นอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมที่สอดคล้องกับลักษณะของ misogyny ที่สามารถพบได้ส่วนใหญ่คือ การมีทัศนคติการตัดสินผู้หญิง เช่น เชื่อว่าผู้หญิงที่ชอบแต่งตัวว่าตั้งใจจะไปยั่วยวนผู้ชาย รวมถึงความคิดที่เชื่อว่าผู้หญิงเป็นเพศที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล อีกทั้งการตีตราหรือ labeling ผู้หญิงที่มีหน้าตาน่ารัก ท่าทางน่าซื่อไร้เดียงสา ว่าเป็นผู้หญิงแอ๊บแบ๊ว เพื่อจะทำให้ผู้หญิงคนนั้นตกเป็นเป้าหมายของความเกลียดชัง นอกจากนี้การมีความคิดแบบกล่าวโทษเหยื่อ หรือ victim blaming ว่าเป็นความผิดของผู้ถูกกระทำ เมื่อผู้หญิงกลายเป็นเหยื่อของการถูกทำร้าย หรือการล่วงละเมิดทางร่างกาย และสุดท้าย การมีทัศนคติการเหยียดพฤติกรรมทางเพศของผู้หญิง หรือว่า slut shaming เช่น การนำอาชีพขายบริการมาเป็นคำดูถูก การบอกให้ผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัว เป็นต้น ในส่วนของปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดทัศนคติความเกลียดชังต่อผู้หญิง ประกอบด้วย หนึ่ง ระบบสังคมแบบปิตาธิปไตย หรือว่าชายเป็นใหญ่ ที่มีแนวคิดว่าผู้ชายมีอำนาจและศักยภาพเหนือกว่าผู้หญิง รวมถึงวัฒนธรรมและบรรทัดฐานทางเพศที่ผู้หญิงมักถูกมองว่าเป็นผู้ที่ด้อยกว่าผู้ชาย สอง เกิดจากความสัมพันธ์อันเจ็บปวดเสียใจจากผู้หญิงที่รักและไว้วางใจ เช่น แม่ พี่สาว หรือหญิงคนรัก ที่อาจทำร้ายร่างกายหรือจิตใจในวัยเด็ก ความรู้สึกเหล่านี้จะไปสะสมในจิตใจหรือสมองส่วนซับคอร์ติคอลที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ ความรู้สึกและการตัดสินใจ ทำให้ความรู้สึกเกลียดผู้หญิงนั้นฝังลึกโดยที่ไม่รู้ตัว สาม ศาสนาและความเชื่อ เช่น การตีตราผู้หญิงที่ทำแท้งว่าเป็นคนบาป การคาดหวังที่จะได้บุตรชายมากกว่าหญิงด้วยเหตุผลการบวชทดแทนบุญคุณ และความเชื่อที่เชื่อว่าผู้หญิงมีประจำเดือนไปนั่งทับสิ่งใดก็จะทำให้สิ่งนั้นมีมลทิน เป็นต้น
อย่างไรก็ตาม การเป็น Misogynist นั้นไม่ถือว่าเป็นโรคทางจิตเวช แต่การพบกับนักจิตบำบัดก็สามารถช่วยบรรเทาทัศนคติความเกลียดชังผู้หญิงนั้นให้มีน้อยลงได้